สวัสดีค่ะ คุณครูกำลังสืบค้นข้อมูลอยู่พอดีเลยค่ะเด็กๆ ก่อนที่คุณครูจะนำข้อมูลไปใช้นั้นนะคะ คุณครูมีการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลก่อนค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าทำอย่างไร วันนี้คุณครูมยุรา..พาเรียนรู้ จะมาบอกวิธีการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลค่ะ เด็กๆ คะ หลังจากที่เราสืบค้นข้อมูลได้มาแล้วนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะนำข้อมูลไปใช้ เราควรมีการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลก่อนนะคะ เพื่อ ให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็ตรงกับความต้องการของเรานะคะ ซึ่งหลักในการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้น ควรพิจารณาดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะมีการบอกวัตถุประสงค์ในการจัดทำข้อมูลค่ะ เป็นการแสดงให้เห็นว่าข้อมูลนี้เนี่ย จัดทำขึ้นเพื่ออะไร เช่น การจัดทำข้อมูลเพื่อใช้ในการเผยแพร่ หรือการจัดทำข้อมูลเพื่อการศึกษา เป็นต้นนะคะ 2 นะคะ มีการระบุชื่อผู้เขียนหรือผู้ให้ข้อมูลค่ะ เป็นการระบุให้ทราบว่าข้อมูลนั้น จัดทำขึ้นโดยใครหรือมีใครเป็นผู้ให้ข้อมูลนะคะ ซึ่งถ้าเราทราบชื่อผู้ที่จัดทำข้อมูลขึ้น เราอาจสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ว่าบุคคลชื่อดังกล่าวนี้นะคะ ดำรงตำแหน่งในหน่วยงานใดทำให้เราประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้ดียิ่งขึ้นค่ะ 3 มีการระบุวันที่พิมพ์และครั้งที่ปรับปรุงค่ะ เป็นการแสดงให้เห็นว่าข้อมูลนั้นๆมีการจัดพิมพ์และได้รับการปรับปรุงเมื่อไหร่นะคะ เพื่อเป็นการแสดงถึงความทันสมัยของข้อมูล เมื่อเด็กๆได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ต้องพิจารณาเลยว่าข้อมูลนั้นระบุวันที่เท่าไหร่ เราต้องเลือกดูที่เป็นข้อมูลล่าสุดค่ะ 4. มีการอ้างอิงแหล่งที่มา เป็นการอ้างอิงว่าข้อมูลนั้นนะคะนำมาจากแหล่งข้อมูลใดค่ะ และข้อที่ 5 นะคะ พิจารณาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ค่ะ ในการเลือกข้อมูล จะต้องพิจารณาข้อมูลที่มาจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะ เช่น ข้อมูลจากเว็บไซต์ของสถาบันการศึกษาค่ะ หรือหน่วยงานของภาครัฐค่ะ นักเรียนคะคุณครูหวังว่าข้อควรพิจารณาในการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดเนื้อหาความรู้ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ